ได้เปลี่ยนลุคจากสาวแก่นเซียวจากแค้นเสน่หาละครที่แจ้งเกิดแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ โดยในเรื่องไฟรักเพลิงแค้นของผู้จัดพี่ก้องปิยะ นางเอกแยมมาธิรา มาพลิกลุคเป็นวีรดาหรือวีด้า สาวนักเรียนนอกสวยทรงเสน่ห์เปรี้ยวเฉียว ที่เก็บความแค้นฝังใจ เพราะครอบครัวถูกโกงจนล้มละลายและเข้าใจว่าพ่อถูกฆาตกรรม รอวันที่จะกลับมาแก้แค้นครอบครัวของพระเอกสมาร์ท ซึ่งงานนี้สาวแยมต้องวางแผนสุดแยบยลโปรยเสน่ห์ใส่หนุ่มๆจนเป็นเหตุให้พี่น้องแทบฆ่ากันตาย ที่สำคัญต้องรับมือกับพระเอกสมาร์ทที่จะมาเป็นตัวขัดขวาง ไม่ให้สาวแยมปั่นหัวพี่และน้องชาย แก้แค้นได้อย่างถนัดมืออีกด้วย เจอบทสุดหินขนาดนี้แฟนๆต้องส่งกำลังใจไปให้สาวแยมกันเยอะๆนะคะ กลางเดือนเมษายนนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบ เซ็กซี่ <laughs> เซ็กซี่มั้งคะ แล้วก็จะเป็น <laughs> แล้วก็จะนิ่งๆนะคะ แต่ว่าแบบเหมือนในใจจะแบบวางแผนอยู่ตลอด ก็กังวลค่ะ หวังว่าพี่สมาร์ทจะมีความอดทนนะคะ
โอ้ <laughs> ก็เป็นคล้ายๆสไตล์ซีรีส์เกาหลีเลยนะเรื่องนี้นะครับ จะมีมุมแต่ละคนที่
เรื่องราวแต่ละคน
ต่างกันนะครับแล้วก็ในแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวมาผูกพันกันตลอดนะครับ รับรองว่าบทเนี่ยแชร์กันไปหลากหลาย แล้วก็สนุกสนานครบรสแน่นอน
ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ